สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้จะพาตัดขาเห็ดนะคะพี่น้องจ๋า เป็นครั้งแรกจ้ะ ครั้งแรก Hello everyone, today I will cut the roots of the mushroom together with you. You see that? This one, wow, it's very big, hard, hard everywhere, hard. <laughs> ใหญ่มากพี่น้องจ๋า เป็นครั้งแรกที่เก็บได้นะคะ เก็บเห็ดเจอนะคะ แบบนี่ ก็เลยแบบเอามาทั้งอย่างนี้นะคะ จากป่า แล้วเราก็จะมาตัดด้วยกันนะ ก็จะเอาใส่ ตัดเสร็จแล้วก็จะเอาโคนรากนะคะ ใส่ตรงนี้ไว้ แล้วเราก็จะลองเอาไปหว่านเนาะ เอาไปหว่านหรือเอาไปปล่อยหรืออะไรนะ ที่ป่าข้างบ้านนี่ ดู โอ้โห เขาตัดกันยังไงนะ แข็งมากเลยพี่น้อง ขายังแข็งเลยค่ะ นี่ ไอ้ที่หนอนๆ เราก็ต้องเอาตัดไปด้วยนะคะ ไม่เคยตัดเลยนะเนี่ย แบบใหญ่ขนาดนี้ ยักษ์แล้วก็แข็งอย่างนี้นะ นี่ โอ้โห ตาย พี่น้องจ๋า นี่ สุดยอดเลยอะ โอ้โห นี่อย่างนี้นะ อันนี้ก็คือถูกทากกินเนาะ เราก็ไม่เอานะคะ แล้วก็จะเอาต้มน้ำเกลือ แช่น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าเขาคงมีเชื้อแบคทีเรียเนาะ เชื้อแบคทีเรียจากทากไม่ดีนะคะ นี่ แบบนี้ ป๊าด พี่น้อง แล้วเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อย่างนี้อ่ะ นี่ ดู สวยงามอร่ามแท้ แดดึงแข็งโป๊กเลยนะคะเนี่ย แข็งโป๊กอันเนี้ย นี่ แบบนี้เนาะ สวยมากเลย อันนี้ล้างเป็นดอกๆ ก่อน นะคะ ยังไม่หั่น ก็จะนี่ค่ะ เอาใส่นี่ก่อน โอ้โห ดูดอกที่สอง นี่ ดอกยักษ์มากเลย เกิดแบบไม่ทันจะโผล่พ้นดินเลยนะคะ ทากก็กินแล้วนะ คือเป็นอาหารอันโอชะของทากเลยเนี่ย โอ้โห ดู แข็งค่ะ นี่ก็ตัดไม่ทะมัดทะแมงไม่คล่องนะคะ It's my first time to clean up this. Can you see that I am not expert in cutting and cleaning at all? It's slow motion. ขาสวยนะคะ ตรงนี้ก็ปาดอย่างนี้ไปนะคะ เพราะว่าคุณทากเขาเจาะเราก็จะไม่เอาเขานะคะ นี่ นี่จ้า อันนี้ก็ โอ้โห อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็อย่างนี้เนาะ ตามสัญชาตญาณ นี่ค่ะ อย่างอันเนี้ยคุณทากเจาะเราก็ไม่เอานะคะ ปาดจะปาด ปาดแบบค่อยๆมากเลย เหมือนประมาณเสียดายนะคะ <laughs> พี่น้องเข้าใจเนาะ เข้าใจกันอยู่แล้ว คนเก็บเห็ดนี่ก็จะรู้นะคะ ปาดแบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อๆไป ถ้าสมมติว่าเจอแบบ เจอเยอะนะ ก็คงจะปาดทิ้ง ปาดทิ้งอะจ้ะ อันนี้มันเป็นครั้งแรกเนาะ เข้าใจคุณแม่น้องข้าวหน่อยเด้อ คือแบบเนี่ย เจอแบบนี้ครั้งแรกจ้ะ ไม่เคยเก็บแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย แบบใหญ่เยอะยักษ์ฟินอะไรเนี่ย นี่เลย แบบฟินนี่ก็มีไม่กี่ดอกอะนะพี่น้องจ๋า คือเอาเป็นว่าฟินของตัวเองเด้อ ไม่ใช่ฟินแบบของคนเก็บเห็ดอะไรงี้ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือฟิน อาการฟินของตัวเองว่า เนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้มีโอกาสฟินกับเขาแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เราเอาออกหมดแล้วนะคะ อ๋อ เราไม่มีอีตัวปัดทำความสะอาดเนาะ แปรงอะไรไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้มืออาชีพนะคะ แล้วก็ใช้ขูดเอาแล้วกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปัดหัวอย่างนี้ไม่มีนะคะ เราก็สงสัยเราต้องใช้แปรงอย่างนี้ได้ไหม <laughs> โอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยว อ๋อ นี่ อันนี้แปรงอะไรก็ไม่รู้ของลูกนะคะ เอาแปรงอย่างนี้ เออ พอจะใช้ได้อยู่จ้ะ เอาแปรงนี้มาปัดจ้ะ นี่ โอ้โห เอาหัวจะหลุดแล้ว ปัดแรงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราล้างน้ำก็คงจะออก อันนี้ล่ะ ปัดแรงอ่ะ อันนี้เนี่ยขาถูกกินไปหมดแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็อะไรจะเหลือยังไงนะ นี่ อย่างนี้ นี่จ้ะ โหย เป็นครั้งแรก ตอนนี้รู้แล้วนะคะ เราก็มาค้นหาอ่านนะคะพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้ก็คือถูกทากกินข้างในไปหมดนะคะ นี่เราก็ต้องปาดทิ้ง ค้นหาอ่านนะคะว่าเห็ดคาร์ลโยฮันเนี่ย เขาจะเกิดเดือนสิงหา สิงหา กันยา ตุลาจ้ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ที่นี่เนาะ ที่นี่ ที่อื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ นี่ อุ้ย เสียดายนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณทากกินเราก็ต้องตัดทิ้งนะจ๊ะ ไม่ใช่หนอนกินนะคะ ก็หนอนกับทากก็น่าจะเป็นชนิดเดียวกันเลยมั้งเนาะ นี่จ้ะ นี่ แต่ว่าขาเขาแข็งนะ ถึงแม้ว่าทากจะกินแต่แข็งนะคะ เนี่ย ตรงนี้แข็ง นี่จ้ะ เราก็แบบนี้นะ ซ่อมค่ะ ซ่อม ซ่อม นี่คือแบบอาการแบบว่าเสียดายนะคะพี่น้อง ส่วนใครที่แบบมีเยอะอะไรก็อย่าว่ากันเด้อ เป็นว่า อันนี้คืออาการของคนแบบไม่เคยนะคะ คนไม่เคยเก็บเห็ด คือคนเก็บครั้งแรก แล้วก็เจอเห็ดแบบอย่างแบบเนี้ย ดอกใหญ่ยักษ์อย่างเงี้ย ก็คิดว่า นี่ อันนี้พอจะซ่อมได้ไหมเนี่ย เสียดายเนี่ย อาการเสียดาย นี่ นี่พอจะซ่อมได้อยู่มั้ง นี่จ้ะ นี่จะซ่อมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขายังสวยอยู่เลย นี่ อย่างนี้ค่ะ นี่ ก็ได้หนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไปนี้ดูอันนี้ อันนี้เขาก็จะเกิดอยู่ข้างนอกหน่อยนะคะ แล้ววันนี้มีแดดนะคะ เขาก็เกือบจะแห้งแล้วค่ะ นี่ ฝนไม่ตกค่ะวันนี้ คิดว่าอาทิตย์หน้าถ้าฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราต้องได้ไปเก็บกันอีกแน่ๆเลย ต้องขอคุณฝรั่งให้พาไปนะคะ จริงๆแล้วเราไม่รู้กันเลยนะคะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคุณฝรั่งหรือแม่น้องข้าวไม่รู้เลยนะคะ ว่าป่านั้นจะมีเห็ดนะคะ <laughs> ไม่ทราบกันเลยจ้ะ คือแบบเดินไปเพื่อที่จะ จริงๆจะไปหาดจ้ะ ไปหาด แต่คราวนี้วันนี้น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้นเยอะสูง ก็เลยไม่ได้เดินหาด แล้วก็เขาปล่อยวัวไปลงทะเลนะคะ คือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่วัวสามารถเดินเล่นที่ชายหาดได้จ้า วัวเขาก็จะเป็นวัวแดงแบบวัวดุ วัวพลังเยอะอะ วัวแบบบ้านน้องออนอะ วัวขนแบบนั้นอ่ะ คือถ้าเกิดเขาปล่อยไปตรงนั้นแล้วเราก็จะไม่ไปเดินปนกับวัวนะคะ เพราะว่าวัวนะเขาเห็นสีนะคะ เห็นสีแดงอะไรเงี้ย วัวกระทิงอ่ะ ก็คืออันตรายนะคะ ซึ่งเขาอาจจะแบบ นี่สองดอกอ่ะ มา นี่แฝดนะ ลูกจ้ะลูก นี่ เอ้า มีแมลงหนอนมาด้วย อันนี้แกะลูกมาก่อน เราก็ไม่เดินค่ะ ก็เลยพาเดินอีกด้านหนึ่ง พากันเดินอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆก็คือเป็นหวัดกันนะคะ ยังไม่หายค่ะ ดูคัดจมูกยังอยู่นะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เลยต้องพากันออกจากบ้านเพื่อไปเดินสูดอากาศสดชื่น ไม่งั้นคือเราก็จะแบบมึนหัวอยู่นี่แหละค่ะ มึนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปหาอากาศสดชื่นนะคะ นั่นแหละ ก็เลยได้ไปเดินฝั่งนี้จ้า เราก็เลยไปเจอเห็ดนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า เป็นโอกาสที่ได้ฟินแบบนี้นี่แหละ นี่ ส่วนเห็ดที่เก็บที่บ้านนะคะพี่น้อง ป่านนี้มันเหี่ยวนะคะ ตั้งอยู่โต๊ะข้างนอกนู่น คือไม่กล้ากินนะคะ น้องตะวันถ้าเข้ามาดูเข้ามาฟังพี่วันเด้อ ขอบคุณน้องตะวันที่ตอบมานะคะ พี่วันก็ยังไม่ได้ตอบกลับไป คือพี่วันก็เก็บมาแล้วก็ตั้งไว้นอกบ้านนะคะ รอคำตอบน้องตะวันตอบกลับมา เพื่อที่จะยืนยันอีกรอบหนึ่งด้วยความมั่นใจนะคะ ด้วยความมั่นใจ ทีนี้น้องตะวันตอบมาแล้ว พี่วันก็ไม่มีเวลานะคะ เห็ดอันนั้นก็ยังตั้งอยู่โต๊ะข้างนอก ป่านนี้เหี่ยวนะคะ เห็นแวบๆว่าเหี่ยวค่ะ ไม่ได้เอามาทำ เดี๋ยวจะไปหยิบมาให้พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวจะไปหยิบมาทำพร้อมๆกันเนาะ ว่ามันจะโอเคอยู่ไหมนะคะ นี่ ซึ่งแบบไม่ได้ตัดขาเหมือนกันนะคะ แต่ตั้งอยู่ข้างนอกปรากฏว่าถูกลมนะคะ เขาเหี่ยวค่ะ เห็นว่าเขาเหี่ยวอยู่ค่ะ โห แบบตัดขาแบบช้าแบบไม่ทันใจโกนะคะ เนื่องจากว่า <laughs> ไม่เคยตัดจ้า ไม่เคยตัด แล้วก็ โอ้ย แบบมีอาการแบบเหมือนว่าเดี๋ยวตัดเยอะลึกเสียดายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กลัวเหมือนชอกช้ำอะ เบามือ เบามือทำอย่างประณีตเนี่ยนะ กลัวแบบเห็ดช้ำอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ปาดจุ๊บจ๊าบนะคะ ดู ตอนนี้ ก็ไอ้นี่พู่กันนี้ก็เป็นพู่กันของลูกนะคะ ก็เอามาปัดปัดปัดนี่ เอาตรงนี้โดนกินไปหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้เราก็ต้องปาดจ้ะ รอยปากของทากกินนี้เราก็ไม่เอาเลยนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่เป็นอันดับ 2 จ้า ส่วนดอกใหญ่อันดับใหญ่ยักษ์อันดับแรกนั้นเราเอาไว้ฟินนะคะ ไว้ตัดขาอันสุดท้าย ไม่เคยคิดเคยฝันนะคะ ว่าจะได้มานั่งตัดขาเห็ดอะไรกับเขาเนี่ย ดูสิคะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แชร์นะคะ แล้วก็ประมาณว่าให้ความรู้ด้วยนะคะ ให้ความรู้ว่าอันนี้คือเห็ดคานโยฮัน ขอบคุณผู้กูรูที่เขียนลงไว้ในเว็บให้ความรู้นะคะ ให้เราได้ไปค้นอ่านนะคะ ห้องสมุดเดินได้นะคะ นี่พี่น้อง อันนี้ดูเหมือนใหญ่นะ แต่ขาก็ยังตันอยู่จ้าเนี่ย เราจะทำอะไรกินดี ช่วยคิดเมนูหน่อยเร็ว อย่ามัวช้า เนี่ย มาผัดกะเพราเนาะ เพราะว่าผัดกะเพราอร่อย พี่น้อง อันนี้นะ แมงก็เจาะอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ นี่ ดูสิ อันนี้นะ แมงเจาะอยู่ข้างใน แล้วก็ปาดเลยจ้า ปาดออก คือ โอ้โห เรียกว่า เนี่ย อาหารอันโอชะของทั้งคนทั้งสัตว์นะคะ เนี่ย อันนี้เราเสียดายนะคะ เสียดาย เสียดาย เราก็กว้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ให้เขาไปกินอยู่ข้างนอกตรงนั้นนะจ๊ะ เราก็ไม่ทำลายเขาเนาะ แบ่งกันนะ นี่ เอามา นี่ค่ะ ก็ให้เขาอยู่ตรงข้างล่าง นี่ น้องจ๋า นี่กว้านนะคะ กว้าน โอ้โห แบบอ่อนๆ เลยนะคะ อันนี้เห็ดกี่วันเนี่ย น้องตะวันจ๋า อันนี้เห็ดกี่วัน อันนี้ 1 วัน 1 วัน 1 คืนอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ย 1 วัน 1 คืน อันนี้น่าจะเป็น 2 วันเนาะ 2 วัน Maybe this one is 2 days, 2 days mushroom, and this one is 1 day 1 night. Look, 1 day 1 night, 1 day 1 night mushroom. And this one, I don't know, super big. โอ้ สองไม้สองมือนะ อุ้มอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ แข็งมากเลยอะ ปาดตรง เอ้ย ปัดนี้ก่อนนะคะ ปัดหัว เอาขี้ดินตรงนี้ออก อันนี้จริงๆ แล้วตอนเก็บนี่คือเขาไม่มีขี้ดินนะ เขาสวยมาก แต่คราวนี้ใส่ถุงมานะคะ ใส่ถุงมาคือรวมมาเลยนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ตัดของตัดขาเลยนะคะ นี่ โอ้โห นี่ ขาสวยมาก ตันเต็กนะคะ หนอนไม่กินนะ โอ้โห ไม่ใช่หนอนไม่กินนะ กินนะคะ แต่ว่ากินไม่เยอะ อันนี้เราก็ต้องหนอน ส่วนที่หนอนกินเราก็ปาดออกหมดนะจ๊ะ ไม่เอาจ้ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ กว้าน กว้านเลยค่ะ กว้านหรือคว้าน คว้านเนาะ นี่จ้ะ แบบนี้นะ สวย นี่ เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ที่ต้องเอาออกให้หมดจ้า ระวังหนอนกินนะคะ มันออกยาก แบบเสียดายนะคะ <laughs> เสียดายความเนื้อเห็ดจ้ะ เสียดายเนื้อเห็ด ก็เลยค่อยๆ เพื่อนๆ ที่เขามีแบบเยอะนะ แช่เต็มตู้เย็นจากปีที่แล้วยังกินไม่หมด มาเก็บปีนี้อีกอะไรเงี้ย โอ้ย แบบแบ่งมาทางนี้เลยจ้ะ <laughs> นี่ อ่ะ พี่น้องจ๋า ตรงนี้อีกนะ ตรงนี้เราก็จะเอาออกให้หมด
Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก ขอลาพี่ลาน้องไปตรงนี้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ที่มาช่วยตัดขาเห็ดใหญ่ยักษ์นะคะ เห็ดผึ้งหวานครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็อาจจะไม่ถูกใจใครบางคน ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจเหมือนเดิมจ้า หนึ่งดวงใจ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ทักทายใต้คลิป รู้จักกันยาวๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
หอมจ้ะ หอมมากเลย ขูดอันนี้ออกนะคะ ขูดข้างนอกออก ก็อาจจะมีแบบคราบเกาะอะไรอย่างนี้นะคะ สวยมาก นี่ข้างในนี่เห็นไหม สวย อันนี้คือที่ไปเก็บมาวันนี้นะจ๊ะพี่น้อง